เราอยู่บนเขาอีกลูกหนึ่ง แม่น้ำ Luenersee ของประเทศออสเตรียค่ะ บรรยากาศเป็นยังไง อากาศจะเย็นนิดหน่อย ข้างหลัง แม่น้ำน้ำใสมาก ข้างหลังก็จะเป็นภูเขามีหิมะ มากันเหมือนเคย ครอบครัวพี่ไรเนอร์ น้องเควิน น้องอัญญา ข้างบนก็จะมีสนาม เอ้ย จะมี เอ่อ ของเล่นให้เด็กๆ
Ich hab's selber geschafft, ohne dich. Panoramabild.